ครับกราบสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนะครับ ของผมก็จะเป็น ในส่วนของบทที่ 4 เรื่องมาตรฐานการต่อสู้และการออกแบบ การปกครอง นะครับ สมาชิกก็จะเป็นท่านพระครูโสภณวีรานุวัตร นิคมนามสกุลเกตุคงนะครับและผมณัฐวุฒิ เอี่ยมอินทร์นะครับ ซึ่ง เนื้อหาในบทนี้พอสรุปใจความได้คร่าวๆว่า จะกล่าวถึงยุครุ่งเรืองของ Microsoft เนี่ย ซึ่ง Microsoft จริงๆก็ก่อตั้งโดยบิล เกตส์อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่นะครับ แต่ พื้นฐานการเขียนโปรแกรมเนี่ยเกิดจากคนทางซ้ายมือนะครับ แกรี่ แอลเลน คิน ฮิลดอลนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เขียนโปรแกรมมาเสร็จแล้วบิล เกตส์ก็เห็นไอเดีย ก็จับมาเขียนเป็นระบบปฏิบัติการของตัวเอง สุดท้ายก็ ทำให้เป็นระบบปฏิบัติการที่ได้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับ ซึ่งคู่แข่งของเขาที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันทุกท่านก็รู้จักดี ก็คือสตีฟ จ็อบส์แต่เนื่องจากสตีฟ จ็อบส์ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในส่วนของ ยุคนี้ Microsoft ก็ได้สร้างระบบปฏิบัติการที่ชื่อ Windows ส่วน Steve Jobs เองก็สร้างระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Mac OS นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันถ้าเป็น Windows สูงสุดก็ Windows 10 เนี่ยไม่รู้ว่าทุกท่านบางคนบางท่านอาจจะได้ใช้ไปแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นของ Steve Jobs ก็เพิ่งจะเปิดตัวแต่ว่ายังไม่ค่อย มีคนได้ใช้ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Yosemite นะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ ก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ จะมีเกี่ยวกับพวก floppy disk ซึ่ง floppy disk เนี่ย จะเป็นทางรูปกันทางขวามือ floppy disk อันนี้นะครับ ก็ถูกสร้างโดยบริษัท Memorex ซึ่งเมื่อก่อน ผมว่าทุกท่านในที่นี้เคยได้ใช้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยมีขนาดความจุ 360K 360K มีขนาดเท่าไหร่ 360K ปัจจุบันรูปที่ทุกท่านถ่ายจากมือถือเนี่ย 1 รูป มีขนาดอย่างน้อย 200 K นะครับ หรือ 2 เมกะไบต์ ฉะนั้น 360K ในอดีตไม่สามารถที่จะ เก็บ ภาพของท่านได้ในปัจจุบัน ซึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้มากต่างๆมากมายนะครับ ก็จาก ดิสเกตแผ่นใหญ่ขนาด 5.25 นิ้ว นะครับ ก็มาย่อเหลืออยู่ 3.25 นิ้วนะครับ อันนี้ความจุก็เริ่มที่ 1.2 1.44 นะครับ เป็น HD เป็น High Density นะครับ พอจากยุคนี้ต่อมาก็กลายเป็น แผ่น CD นะครับ ก็จะเป็นพวกนี้ แล้วก็เป็น CD RW คือมี Rewrite สามารถเขียนใหม่ได้ แล้วก็เป็น Blu-ray นะครับ สุดท้ายที่ได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันก็จะเป็น Memory ชนิด Flash Drive นี้นะครับ ซึ่งมันเทคโนโลยีมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆ จากอดีตนะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลย ก็คือ จากอดีต ราคาต่ำลง ก็ ราคาต่อชิ้นต่ำลง มีผู้ใช้มากขึ้น ในขณะเดียวกัน เมื่อมี คุณสมบัติที่ดีขึ้น หรือเมื่อประสิทธิภาพที่มากขึ้น ก็ทำให้มีการจับจ่ายที่ มากขึ้นเช่นเดียวกัน คือมีผู้ใช้มากยิ่งขึ้น นะครับ จะเห็นได้ว่าเหมือนกับเปรียบเสมือนกับมือถือในปัจจุบัน ทุกคนทุกท่านเนี่ยมีใช้กันหมดนะครับ เช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และมีราคาที่ลดน้อยลง ลองเปรียบเทียบนะครับ มือถือที่ทุกท่านมีในตอนนี้ ในราคา 20,000 กว่าบาท ถ้าเปรียบเทียบเมื่อ 10 กว่า 20 ปีก่อนที่เราใช้พวก โนเกีย 3310 3210 นะ ราคาก็ราคาหลักหมื่นเหมือนกัน แต่ตอนนั้นทำงานอะไรมากไม่ได้ ถ่ายรูปก็ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ไว้โทรเข้าโทรออกแล้วก็ส่งข้อความเหมือนกัน แต่ปัจจุบัน ราคา เทียบเท่ากับในอดีต แต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ มี ประโยชน์การใช้งานที่มากขึ้น อันนี้ส่วนหนึ่งก็ต้อง ถ้าเผื่อท่านที่เคยเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ก็จะทราบก็คือมันจะเกี่ยวกับVon Neumann Architecture นะครับ ก็คือทุกๆ 16 เดือน นะครับ ทุกๆ 16 เดือนหรือปีครึ่ง เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีการก้าวกระโดดหรือมีการพัฒนาขึ้น เมื่อ 16 เดือนที่แล้วหรือปีครึ่งที่แล้ว เราก็ไม่คิดว่า หน้าจอโทรศัพท์เนี่ย จะสามารถ รองรับแรงกด นะครับ สามารถรู้ว่าแรงกดเท่านี้เราต้องการอะไร ต้องการทำอะไร แรงกดน้อย แรงกดมากจะมี การตอบสนองแตกต่างกัน ถ้าท่านใดได้ใช้ iPhone 6s และจะเข้าใจนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ เก็บตังค์แล้วก็ ไปใช้งาน หาซื้อมาใช้งานนะครับ ในส่วนการออกแบบ ที่โดดเด่นและมาตรฐานเนี่ย อย่าง Super Audio นี่นะครับ จะเป็น การออกแบบและก็การกำหนดมาตรฐานของ Sony กับ Philips นะครับในปี 1982 นะครับ ปีคริสตศักราช1982 ซึ่งเขาต้องการสร้าง Audio CD ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น ในที่นี้ก็คือต้องการเก็บรายละเอียดของเสียงได้มากขึ้น บน CD ชนิดเดิมก็คือมีขนาดไซส์เท่าเดิม ซึ่งเทคโนโลยีแบบนี้ถามว่าดีไหม มันก็ดีในแง่ของเทคโนโลยี แต่มันไม่ได้รับความแพร่หลายเพราะอะไร เพราะการที่จะใช้เทคโนโลยีแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนตามคือตัวอ่านหรือเครื่องเสียงเราก็ต้องเปลี่ยนไปตาม ซึ่งคนในส่วนใหญ่ ฟังเสียงคุณภาพดีขึ้นนิดหน่อย เขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญมากขึ้นขนาดนั้น เพียงกับตัว DVD หรือ Blu-ray ซึ่งพวกนี้มันมีการเก็บที่มากขึ้น การเก็บหรือการบันทึกข้อมูลที่มากขึ้น ทำให้การแสดงผล ไม่ว่าจะเป็นภาพและเสียงมีขนาดที่ดีขึ้น แต่เช่นเดียวกันจะใช้ DVD หรือ Blu-ray ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเล่น แต่ความที่มันเปลี่ยน คือเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดไปทั้งหมด ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นบางส่วนจาก CD เป็น Super CD เนี่ยครับ Super Audio CD มันเป็นการเปลี่ยนเพียงนิดหน่อยนะครับ แต่พอเป็น CD เปลี่ยนเป็น DVD เนี่ยขนาดแผ่นมีขนาดเท่าเดิม แต่ความจุเพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ย Audio CD ความจุวิศวะ700 เมกะไบต์ พอเป็น DVD เนี่ย เป็น DVD 5 นะครับ ก็จะมีขนาด 4.7 กิกะไบต์หรือ 4,700 เมกะไบต์โดยประมาณ ก็เท่ากับ 1 แผ่น DVD เท่ากับ 7 แผ่น CD แต่พอเป็น Blu-ray ขนาดก็มีเพิ่มขึ้นจาก DVD 1 แผ่นความจุ 4.7 กลายเป็น Blu-ray ขนาดความจุ 36 กิกะไบต์นะครับ ก็คือเท่ากับประมาณ 9 แผ่น DVD จะเท่ากับ 1 แผ่น Blu-ray นะครับ ก็จะเก็บความละเอียดได้มากขึ้น ซึ่ง Blu-ray ก็มีเป็น Double Layer อีก ก็จะมีความจุ 72 กิกะไบต์นั้นก็ความละเอียดเพิ่มขึ้นไปตามนะครับ ซึ่งบนทุกแผ่น CD DVD หรือ Blu-ray เนี่ย สิ่งนี้ก็ต้องเป็นเหมือนกันก็คือเป็นมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะผลิตด้วยบริษัทไหน Philips ผลิต Sony ผลิต Samsung ผลิต หรือ Pinco หรืออะไรแล้วแต่ ใครผลิตจะต้องใช้กับเครื่องของอีกบริษัทหนึ่งได้ คือต้องมีมาตรฐานเดียวกัน โดยคนที่กำหนดมาตรฐานก็คือที่เราอิงหลักๆ ก็จะเป็นของอเมริกาก็คือ FCC นะครับ Federal Communication Commission เป็นผู้กำหนดว่าแต่ละบริษัทคุณต้องมีมาตรฐานร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ตายเหมือนในอดีต ก็สิ่งที่ตายคือ IBM ในอดีต IBM เนี่ยเขาสร้างพอร์ต คือสร้างช่องเสียบบางช่อง มาสำหรับเครื่อง IBM ของเขา ซึ่งเขากล่าวว่าสิ่งที่เขาสร้างเนี่ยจะต้องแตกต่างจากบริษัทอื่น แล้วบริษัทอื่นจะต้องมาใช้ของเขา สุดท้ายปัจจุบัน IBM ก็เหมือนล้มหายตายจากไป เพราะไม่มีการร่วมมือกับ Third Party ไม่มีการร่วมมือกับบริษัทอื่น สร้างมาตรฐานร่วมกันนะครับทำให้บริษัทล้มหายตายจากไป ผิดกับปัจจุบันคือพยายามสร้างมาตรฐานให้เป็นเหมือนกัน เหมือนกับปัจจุบันทุกท่านซื้อโทรศัพท์ Android ไม่ว่าคุณจะซื้อโทรศัพท์ Android จากบริษัทไหนก็แล้วแต่ จะเป็น Sony เป็น Samsung เป็น Huawei เป็น HTC หรือเป็น iMobile คุณจะใช้สายชาร์จร่วมกันได้นะครับ ก็คือเป็น mini USB ได้เหมือนกัน ผิดกับiPhone นั้นเขาก็แยกสถาปัตยกรรมของเขา เขาก็ไปใช้หัวสายของเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งมาตรฐานอีกอย่างหนึ่ง GSM Global System for Mobile Communication คนไทยบางทีเข้าใจผิด เอ๊ะ GSM นี่มันเป็นระบบปฏิบัติการของ AIS หรือเปล่า เป็นของ AIS เจ้าเดียวใช่ไหม True แล้วก็ DTAC ไม่ใช่ใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเราเข้าใจกันผิด GSM เนี่ยก็คือเป็นการตั้งรูปแบบการสื่อสารพื้นฐานของโทรศัพท์มือถือที่ให้เหมือนกันทั่วโลก เพราะอะไร เพราะเวลาคุณซื้อโทรศัพท์จากประเทศไทย คุณสามารถไปใช้ที่อเมริกาได้เพียงแต่คุณเปลี่ยนซิมการ์ดตามโอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการในแต่ละประเทศ ก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่มีการล็อกหรือไม่มีการถูกแบนหรือเหมือนกับ iPhone บางรุ่นบางเครื่อง ถ้าคุณซื้อ iPhone จากญี่ปุ่น เครือข่าย SoftBank คุณไม่สามารถเอามาใช้เมืองไทยได้ เพราะว่าอันนั้นเขาเรียกว่าเครื่องล็อกครับ เครื่องล็อกโอเปอเรเตอร์นะครับ คุณค่าในแต่ละด้านเนี่ยในบทนี้พอสรุปได้ก็ 3 ด้านใหญ่ๆ ก็คือด้านเทคโนโลยีเชิงเดี่ยวนะครับ ก็คือ <coughs> คุณสร้างความแตกต่างของคุณเพียงคนเดียวนะครับ เหมือนกับ iPhone ก็สร้างระบบปฏิบัติการเป็นของตัวเอง เป็นระบบปิด ไม่ใช่ระบบเปิดเหมือนกับ Android ข้อดีของระบบปิดคืออะไร คุณสามารถกำหนด ผู้ที่จะมาเป็น Third Party ของคุณว่าต้องเป็นแบบไหนได้ โปรแกรมหรือแอปที่มารันบนเครื่อง iPhone จะต้องเป็นแบบไหน จะไม่เหมือนกับในฝั่งของ Android ในฝั่งของ Android เนี่ย คุณจะเอาแอปอะไรมาลงก็ได้ใน Store โดยที่ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นการที่ไวรัสหรือว่ามัลแวร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาก่อกวน ย่อมมีในระบบปฏิบัติการ Android มากกว่าบน Apple นะครับ การขยายตัวของเครือข่าย คือการขยายตัวของ Third Party นะครับ อันนี้ก็ไปรวมกับข้อ 3 เลยก็ได้คือการแข่งขันการออกแบบกับการขยายของเครือข่าย ซึ่งมีความเกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องกัน คือพอมีพันธมิตรเนี่ย คุณก็สามารถจะสร้างผลิตภัณฑ์หรือสินค้าให้มีราคาถูกลงไปได้ โดยที่ในอดีตคุณเป็นคนสร้างเองทั้งหมดเหมือนกับ Apple เนี่ย ถ้าเผื่อคุณสังเกตโทรศัพท์ iPhone หรือว่า iPad ราคาต่อหน่วยจะสูงกว่าบริษัทอื่นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะสร้างและดีไซน์ด้วยตัวเอง ผิดกับบริษัทอื่นๆ เช่น Samsung หรือโทรศัพท์ Samsung หรือ HTC iMobile เครื่องของ True หรืออะไร พวกนี้คือเขาไปจ้างบริษัทอื่นทำเป็น OEM นะครับ แล้วก็มาแปะแบรนด์ตัวเอง คือดีไซน์ interface ก็เป็นส่วนใหญ่ แต่ตัวเครื่องไม่ค่อยได้ดีไซน์อะไร ก็คือให้บริษัทพวกนี้เขาเป็นผู้ผลิต เขาก็บริษัทนี้ไม่ได้ผลิตทั้งเครื่อง ก็ไปเอาส่วนชิ้นส่วน เช่นเอาส่วนของหน้าจอมาจากเมืองจีนที่มณฑลนี้ ไปเอาส่วนของชิป CPU มาจากอีกบริษัทหนึ่งหรืออีกประเทศหนึ่ง เอาส่วนของ Memory คือหน่วยความจำเอามาจากอีกประเทศหนึ่งเหมือนกับประเทศไทยเรานี้ก็มีโรงงานผลิตให้กับบริษัทพวกนี้เยอะพอสมควร เช่นอยุธยานี้ก็มีพวกบริษัทซีเกตเนี้ยครับ ก็คือมีการรวมตัวกันของเครือข่ายทำให้เกิดการแข่งขันแล้วก็ทำให้เกิดการตลาดที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ Market Share หรือส่วนแบ่งของการตลาดเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อมูลค่าสินค้าเพิ่มขึ้น Market Share ก็เพิ่มขึ้นตามนะครับ แต่ถ้าเผื่อมูลค่าบางอย่างนะครับ มีราคา สูงขึ้น ต่ำลงเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ Market Share เพิ่มขึ้นตามนะครับ เช่นเดียวกัน ในบทนี้พอที่จะสรุปได้อยู่คร่าวๆอยู่ 6 หัวข้อนะครับ ก็คือเทคโนโลยีทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ไม่ต้องยกตัวอย่างอื่นไกล อย่างลูกผมเนี่ยอายุ 5 ขวบ 6 ขวบ เขาสามารถที่จะแปลภาษาอังกฤษ สามารถที่จะเปิดอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่น ผ่านโซเชียล ผ่านอินเทอร์เน็ต ได้ง่าย ได้ทันทีด้วยตัวเอง เพราะเขามีการเรียนรู้ สามารถศึกษา ไม่เข้าใจคำบางคำ ไม่เข้าใจเนื้อหาบางอย่าง เขาสามารถเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็สืบค้นได้ทันทีนะครับ การขยายตัวของเครือข่ายส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ดียิ่งขึ้น ก็คือเมื่อเรามี subcontract หรือเรามี third party ที่เขามีความเด่น เช่น บริษัทนี้เด่นด้านการสร้างหน้าจอ บริษัทที่ 2 มีความเด่นด้านการสร้าง CPU บริษัทที่ 3 มีความเด่นทางการสร้างหน่วยความจำ บริษัทที่ 4 มีความเด่นในการสร้างในส่วนของระบบปฏิบัติการ เมื่อทุกคนจับมือร่วมกัน มันก็ทำให้การสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งชิ้นเนี่ย มันจะดีมากกว่ากับการที่ตัวเองไม่มีความถนัดด้านอื่น แต่พยายามถูถ่ายที่จะทำ มันก็ทำให้การสร้างผลิตภัณฑ์นั้นไม่ดีนะครับ มูลค่าเพิ่มขึ้นตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป เมื่อเราเพิ่มฟังก์ชันบางฟังก์ชันเข้าไปในผลิตภัณฑ์บางอย่าง เช่น โทรศัพท์ iPhone เนี่ย เพิ่ม 3D Multi Touch มีการรับรู้การสัมผัสว่าสัมผัสเบา สัมผัสหนัก กดแรงกดเบาเนี่ย มีการตอบโต้อย่างไร ก็ทำให้มูลค่าสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะมีความแตกต่างในท้องตลาดนะครับ ความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานของการผลิตร่วมกัน เช่น แผ่น CD แผ่น DVD อย่างที่บอก หรือ memory ต่างๆ หรือสิ่งของที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะอย่างที่บอก ถ้าเกิดคุณใช้งานที่ประเทศหนึ่ง คุณก็ต้องไปใช้อีกประเทศหนึ่งได้ หรือคุณใช้สายชาร์จของ Samsung มาชาร์จโทรศัพท์ของ HTC ชาร์จโทรศัพท์ของ iMobile มาชาร์จโทรศัพท์ของ Sony คุณก็ต้องใช้ร่วมกันได้ เพราะไม่นั้นคุณผลิตคุณก็ใช้บริษัทเดียวเหมือนกับ Apple ถ้าคุณไม่แข็งแกร่งจริง ทางบริษัท ทางคอนเทนต์ ทาง interface หรือการนำเสนออะไรแล้วแต่ คุณจะต้องล่มสลายไปแน่ๆ เหมือนกับอะไร บริษัทโนเกีย โนเกียใช้ระบบปฏิบัติการในโทรศัพท์คือระบบ Symbian ซึ่งระบบ Symbian เนี่ยถามว่าดีไหม ก็ดี แต่เนื่องจาก โนเกียเป็นผู้ คิดค้นเพียงบริษัทเดียว และโปรแกรมเมอร์หรือทีมผู้สร้างเนี่ย มีโลกทัศน์ที่แคบ ไม่สนใจที่เปลี่ยนแปลง interface ไม่สนใจที่จะปรับปรุง ก็ทำให้ปัจจุบันก็คงไม่มีใครคิดว่า โนเกียเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วโด่งดังมาก ปัจจุบันแทบจะล่มสลาย ถึงแม้ Microsoft ของ Bill Gates จะ Take over จะซื้อกิจการไป แต่ก็ ยังไม่เกิดนะครับ เรียกว่ายังไม่เกิดในท้องตลาด ผิดกับ Samsung เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ผมเชื่อว่าคนในที่นี้ก็ไม่คิดว่ามันจะโด่งมันจะดังขึ้นมาได้ เพราะเมื่อ 5 ปีที่แล้ว Samsung เนี่ย ขายโทรศัพท์ถูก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 มากๆ ราคาหลักไม่เกิน 5,000 บาทครับ แต่ปัจจุบันใครมีโทรศัพท์ Samsung รุ่นท็อปๆอย่าง Galaxy Note 5 อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นระดับ flagship ก็คือเป็นเรือธง เป็น เครื่องชั้นนำของตลาด เอาไปสู้กับ iPhone หรือว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นๆได้นะครับ การรับรู้ของลูกค้ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เปรียบเทียบกับ Samsung เมื่อกี้ Samsung เนี่ยครับคือเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขาก็พยายามสร้างฐานลูกค้ามาจาก ลูกค้าที่เป็นกลุ่ม low cost กลุ่ม ผู้ใช้แบบรากหญ้าก่อน ทำให้เกิดการรับรู้ ว่าผลิตภัณฑ์เขา มีดีพอ ซึ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตอนนั้น โนเกียก็ยังอยู่นะครับ โนเกียยังไม่ได้ไปไหน และตอนนั้นก็ยังมี BlackBerry BB คงจะมีคนใช้กันหลายคนในที่นี้เหมือนกัน นะครับ <coughs> ซึ่งตอนนั้น Samsung ก็สร้างความรับรู้ให้ผู้ใช้ได้รับรู้ว่า Samsung ได้ผลิตสินค้า พร้อมทั้ง วัฒนธรรมเกาหลีเข้ามาช่วงนั้น ทำให้ทุกคนฮิตอะไรก็เป็น Samsung ทำให้ Samsung ครองตลาด ในเอเชียโดยเฉพาะในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นก็ Samsung ก็เริ่มที่ผลิตสินค้า แบ่งเป็น3เรทกลุ่มล่างกลุ่มกลางและกลุ่มบน ก็แบ่งสินค้าเป็น3กลุ่มอย่างชัดเจน ซึ่งเมื่อตอนแรกครั้งแรกที่เขาผลิตเนี่ยมีเพียงกลุ่มล่าง กลุ่มกลางและกลุ่มบนไม่มี เพราะอะไร เพราะตอนนั้นการรับรู้ของลูกค้ายังไม่มี เขาจำเป็นต้องสร้างการรับรู้ก่อน ฉะนั้นการรับรู้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน นะครับ การรวมตัวของเครือข่ายต่างๆนำมาซึ่งส่วน แบ่งทางการตลาดก็อย่างที่บอก การที่หลายๆบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน มาร่วมมือกันสร้างผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่ง มันย่อมสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดี และสามารถแข่งกับ ผลิตภัณฑ์อื่นได้ เช่นการที่โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Samsung Sony HTC iMobile หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ร่วมมือกัน ก็สามารถต่อกรหรือสามารถมีอำนาจต่อรอง หรือสามารถแข่งกับบริษัท Apple ได้นะครับ ก็ทำให้มีส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้นนะครับ เรียกว่ามีที่ยืนได้ในสังคม มีที่ยืนได้ในตลาดนะครับ บทนี้ก็พอสรุปให้คร่าวๆประมาณนี้ ซึ่งผมไม่ได้แปลเนื้อหาตามตัวอักษรในบทความนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแปลตามตัวอักษรก็มันไม่สนุก มันไม่ค่อยได้ความรู้แตกต่างจากคนที่แปลอื่น ผมใช้ความเข้าใจกับพื้นฐานที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ส่วนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ